ผู้จัดการส่วนตัวโตโน่ ภาคินเคลื่อนไหวเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เกิดดราม่าเดือดของนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว กับกรณีที่โตโน่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงเพื่อระดมทุนหาตังค์ช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนว่ามันเสี่ยงจนเกินไป และเกรงจะเป็นการเพิ่มภาระกับเจ้าหน้าที่จนโตโน่ได้ออกมาไลฟ์สด ถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นพร้อมยืนยัน จะเดินหน้าทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงต่อไปล่าสุด คุณเมย์ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องหนุ่มได้นำข้อความของผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมครั้งนี้มาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีข้อความดังนี้จากใจพี่กฤษณะ ผู้ดำเนินการจัดกิจกรรมเรื่องเล่าถึงโตโน่ ผมเพิ่งวางสาย กับผู้จัดการโตโน่ถามว่าเป็นไงบ้างในกระแสอันเชี่ยวกรากที่ออกมาแสดงความเห็นกัน ทางโน้นตอบอย่างหนักแน่นว่า สู้ วันนี้ผมในฐานะทีมงานมีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้น้องยังมีพลังใจอย่างเต็มเปี่ยม เราขอบคุณทุกความเห็นที่แสดงความเป็นห่วง ผมจึงขอชี้แจง ในฐานะทีมงานว่าเราจะให้ความสำคัญกับทุกความปลอดภัย และอยากเชิญชวนทุกคนแปลความเป็นห่วง มาเป็นแรงสนับสนุนเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยทั้งสองโรงพยาบาล ได้มีอุปกรณ์การแพทย์ที่ดี ผมเองทำอีเวนต์มา ยี่สิบ ปีมองได้ทะลุปลุกโปร่งว่าใครแท้ใครเทียมอยากยืนยันว่าหัวใจโตโน่นั้น ตั้งใจทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆ ขอให้เชื่อมั่นและมาช่วยกันนะครับ ขอบคุณจากใจ จากนั้นหนุ่มโตโน่ยังได้อัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุดด้วยการโพสต์ภาพซ้อมว่ายน้ำในสระพร้อมแคปชั่นว่า พรุ่งนี้จะได้เริ่มซ้อมกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก ส่วนวันนี้จะเอาตังทิปจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนไปสมทบซื้อเครื่องมือแพทย์เพิ่ม เหลืออีก สิบห้า วันจะบริจาค หนึ่งล้านหกแสนสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้วรักนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันนะครับ ว่ามีเครื่องมืออะไรบ้าง ที่พวกเราจะช่วยคุณหมอคุณพยาบาลจากทั้งสองฝั่งโขงนครพนม ท่าแขกได้ก่อนหน้านี้โตโน่ได้ออกมาไลฟ์สดถึงปมดราม่าครั้งนี้ว่า ยืนยันจุดประสงค์เดินหน้าต่อ ตอนนี้สำหรับผมมันเซอร์ไพรส์มากกับที่ยอดบริจาคมันทะลุล้านไม่ว่าจะทางไหน ใครถนัดแบบไหน เราลงมือทำกันแบบนั้น ผมถนัดแบบนี้ ผมก็พยายามช่วยในสิ่งที่ผมพอจะทำได้ ส่วนใครจะตัดประโยคไหนไปใส่ภาพไหนจะเข้าใจผม จะตัดสินผม ไม่เป็นไรเลย ผมเข้าใจดี ว่าผมต้องโดน ผมได้ยินว่าตอนนี้ผมกำลังดังในทวิตเตอร์เลยเพื่อน ผมดังอีกแล้ว ผมเหนื่อยจังเลยกับความดังของผม ทั้งนี้หากใครอยากติดตาม หรือร่วมให้กำลังใจเพิ่มเติมก็สามารถไปตามกันต่อได้ที่ อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาได้เลย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ